สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องผู้รักการเกษตรความยั่งยืนทางการเกษตรและที่สำคัญครับผู้ที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับเดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อจะมาดูเรื่องของปาล์มน้ำมันว่าที่นี่นี่นะครับเขาสามารถปลูกได้ผลผลิตอย่างไรผมมาพร้อมกับที่ปรึกษาสองท่านซึ่งใส่เสื้อสีเหลืองและเจ้าของสวนปาล์มที่นี่ว่าท่านมีกี่ไร่และเปิดใจอย่างไรถึงมาใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรมาถามกันเลยสวัสดีกันเลยครับสวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมอยากจะมาสอบถามก่อนเลยว่าท่านใดเป็นเจ้าของสวนที่นี่ครับ
หนูค่ะ เด่นนภาหอวิชยกุลค่ะ
โอ้พี่เด่นนภา
ค่ะ
หอวชิรกุลนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลที่นี่
ค่ะ
เจ้าของที่นี่
ค่ะ
จริงๆเลย
ใช่ค่ะ
และทั้งสองท่านคือผู้ที่เป็นผู้มาแนะนำ
แนะนำค่ะ
ค่ะค่ะ
ท่านแรกชื่ออะไรครับ
คุณวลีเจียรตุนงเกียรติค่ะชื่อเล่นชื่อหลินค่ะ
ครับผม ลินนะครับ
กัญญากรโหนหมุนนะคะ ชื่อเล่นชื่อการค่ะ
โอ้พี่วลี
ค่ะ
พี่กันนะครับผมและนี่คือพี่เด่นนภานะครับ
พี่การ ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของสวนพี่เด่นนภาครับถามกันเลยว่าที่นี่เราปลูกปาล์มน้ำมันที่ตรงนี้กี่ไร่นะครับ
36 ไร่ค่ะ
จำนวนกี่ต้นครับ
686 ต้น
600กว่าต้นนะครับพี่ครับพันธุ์ที่เราปลูกปาล์มน้ำมันตรงนี้มันสายพันธุ์อะไรครับ
ซีลาดทางสั้นค่ะ
อ๋อนี่พันธุ์ซีลาทางสั้นนะครับพี่ปลูกมาแล้วเป็นระยะเวลากี่ปีครับ
5 ปีค่ะ
5 ปีนะครับเอาละพี่เพิ่งมาใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยเมื่อตอนไหนครับ
ต้นปีค่ะ ต้นปี 64 นี้เองค่ะ
ต้นปี 64ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับผมขอถามนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ใครเป็นคนมาแนะนำ
คือน้องหลินค่ะ
น้องหลิน
ค่ะ
กับทั้งสองท่านเนี่ย
ค่ะค่ะ
ที่ปรึกษาเนี่ย
ค่ะ
ถามพี่หลินก่อน
ค่ะ
คิดยังไงไปยังไงมายังไงถึงแวะมาสวนนี้ครับ
ไม่พอดีรู้จักกับพี่เขามานานแล้วแล้วก็อยากแนะนำสิ่งดีๆให้กับเขาว่ามีปุ๋ยดีๆของเราของ World Class Innovation ให้เขาแล้วก็พี่พอมาคุยแล้วพี่ดำก็เปิดใจตัดสินใจลองทดลองใช้ World Plant ของเราค่ะ
อ๋อพี่เด่นนภามีชื่อเล่นว่าพี่ดำ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมตอนนั้นพี่ดำปลูกมาเนี่ยนะครับปาล์มของเรามันเป็นยังไงช่วยบอกผมสักนิดเถอะครับ
คือดำอ่ะปกติแล้วใช้ปุ๋ย อยู่ คือใส่3 เดือนครั้ง ต้นหนึ่งณตอนนั้นใช้ประมาณ2 กิโลกว่าๆค่ะ
2 กิโลต่อต้น ก็ทั้งหมดนี่ก็เรียกว่าใช้ปุ๋ยตายี่ห้อนั้นนะฮะเป็นปุ๋ยเคมีก็ใช้ไปเรื่อย2
ค่ะ
กิโลต่อต้น2 กิโลต่อต้นโดยไม่ใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ค่ะ
ใช้ปุ๋ยอย่างเดียวนะปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
โรคตอนนั้นมันมีไหมครับโรคภัยไข้เจ็บของปาล์มของเราเนี่ย
มีค่ะ มีเป็นเชื้อราอะไรพวกนี้แล้วก็มันดูแล้วทางมันออกเหลืองๆ เอ๊ะ เหมือนว่ามันไม่สมบูรณ์หรือว่าอะไรเราก็มือใหม่เข้ามาทำไง ก็เลยอยากได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาไง แล้วก็ผลผลิตก็ปรากฏว่ามันเป็นลูกไม่ค่อยโต
ลูกไม่ใหญ่
ค่ะ
ดังนั้นที่สำคัญก็คือต้นขาดอาหารต้นออกเหลืองใบเป็นยังไงครับ
ค่ะ ใบมันไม่มัน
ใบไม่มันหลังจากที่ผู้ที่สองท่านนี่เข้ามา
ค่ะ
พี่กันกับพี่วลีเนี่ยเข้ามาตอนนั้นเรายังไงถามเขายังไง
คือเขาอ่ะ ก็คุยบอกพี่ดำมีสวนปาล์มน่าจะลองใช้อันนี้นะ พอกลับมาจากกรุงเทพก็โทรหาเลย
นะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อต้นปี
ค่ะ
ในอดีตที่พี่ใช้มานะพี่ได้ผลผลิตสักกี่ตันครับต่อปี
ได้ไม่ถึงปีละ30 ตันได้ไม่ถึง
แต่ละปีละปีไม่ถึง30 ตัน
ค่ะ
พอวันแรกที่มาเจอคู่หูมหัศจรรย์การเจอกันครั้งแรกเขามาแนะนำพี่ให้พ่นอย่างไรครับ
พ่นทางใบค่ะ
พ่นทางใบนะครับ
ค่ะ
โดยการผสมสัดส่วนยังไงครับเวอร์แพนยังไงครับไคโตซานยังไง
40 ซีซีแล้วก็แบบผงนี่4 ช้อน
4 ช้อน
ต่อน้ำ20 ลิตร
20 ลิตร
20 ลิตร
ค่ะ
1บอโดพ่นได้กี่ต้นครับ
ไม่เกิน20 ต้น
ไม่เกิน20ต้นดังนั้น600ต้นเนี่ยเราก็คิดแล้วเฉลี่ยแล้วทั้งหมดประมาณ
ก็ตกอยู่ประมาณ3 ลิตร
70 นะตัวนี้
3 ลิตรกว่า
70
ไอ้ตัวนี้3ลิตรกว่า
ค่ะ เกือบ4 ลิตร
โอ้โหแล้วก็ให้เข้าใจกันอย่างนี้นะครับพี่ครับแล้วพ่นยังไงครับตอนแรกที่พ่นเริ่มต้นพ่นครั้งแรกเลยกี่วันครั้ง
3 ลิตรกว่าใช่ค่ะ
15 วันครั้งค่ะ
วิธีพ่นพ่นยังไงครับ
พ่
พ่นรอบคอ
หมายถึงว่า
นเป็นฝอยรอบต้นเลยค่ะ
รอบต้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แยงเข้าไปในกาบมันไหมครับ
แยงค่ะ
แยงเข้าเหมือนกันแล้วก็หลังจากที่เราพ่นไปแล้วเนี่ย15วันนะพี่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรที่เรียกว่ามหัศจรรย์ครับ
มันเริ่มเขียวขึ้น
อะไรเริ่มเขียวครับ
ใบค่ะ
ตัวใบนะครับ
ค่ะ
ตัวก้านที่เหลืองแล้วครับ
ก้านที่เหลืองก็มันเริ่มปรับสีไปหน่อยนึง
ปรับไปหน่อยนึง15 วัน
ค่ะค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกครับ
ลูกอ่ะ มันเริ่มแทงนกอ่ะ
แทงนกอ๋อไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
รูปทรงเนี้ยแทงนกอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอมันแทงนกเนี่ยพอเราแทงนกแล้วมันเขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันกลายเป็นตัวผู้เยอะของพี่มีไหม
ใช่ มีค่ะ แต่ว่าเมื่อใช้ตัวนี้แล้วถึงจะเป็นตัวผู้ก็จริงแต่มันเป็นลูก
อ้าว
มันเป็นลูก
จากตัวผู้เป็นกระเทยซะอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีลูก
<laughs> มีลูกค่ะ
และลูกมันเยอะไหมครับมันถึงขั้นเปลี่ยนไปผ่าออกเลยไหมถึงหมายว่าเป็นผู้หญิงเต็มตัวไหม
เป็นผู้หญิงเต็มตัวเลย
กลายเป็นว่าเขาเป็นผู้หญิงเต็มตัวมีลูกเลย
ค่ะ
จากตัวผู้แท้ๆก็หมายความว่าคุณพี่เห็นว่ามันเปลี่ยนเยอะไหมครับเปลี่ยนแปลงเยอะไหม
ค่ะ มันเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ
พอพี่เจออย่างนี้แล้วเนี่ย พี่พ่นอีก กี่ครั้งครับถึงเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงมันสมบูรณ์ที่สุดเลย
ก็ประมาณ4ครั้งเห็นได้ชัดเลย
4 ครั้ง
1 ครั้งก็2 ครั้งต่อเดือน4 ครั้งก็2
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ค่ะ
2 เดือนก็เห็นความสมบูรณ์ความสมบูรณ์ที่ว่านั้นมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ใบนะมันจะมันวาวพร้อมด้วย กาบมันเลย
กาบก็เขียวมันเลย
ใช่ค่ะ
ของพี่มีขาดคอบ้างไหมครับ
ณตอนนี้ไม่
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีค่ะ
มีกี่รุ่นรวมกันครับในหนึ่งต้น
3รุ่น
3 รุ่น
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
ได้ชัดหลังจาก2 เดือนผ่านไป
ใช่
ใช่ค่ะ
พอมาเจอครั้งนี้พอเปลี่ยนแปลงปั๊บ เราต้องตัดทุกเดือนไหมครับ
เดือนละ2ครั้ง
ตัดเดือนละ2 ครั้งเราตัดได้เท่าไหร่ครับเดือนแรกผ่านไป
รอบนั้นได้แปลงนี้นะได้4ตันกว่าซึ่งในอดีตบางครั้งก็ประมาณ2ตันอะไรทำนองนี้ต่อครั้ง
มันเปลี่ยนอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เปลี่ยนมันเห็นได้ชัด
เพิ่มเท่าตัว
เริ่มเท่าตัว
เลย
หุ้ย
ก็คือ พอมาฉีดแล้วลูกจากที่ว่ามันไม่มีน้ำหนักมันดูแฟบๆมันจะมีน้ำหนักขึ้น
หลังจากนั้นเพิ่มอีก
หลังจากนั้นเพิ่มอีก
เพิ่มอีก
อืม
ยังเพิ่มอีกค่ะ หลังจากนั้น
เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
คือได้จนถึง8ตัน
ตอนนั้นที่8 ตันได้8 บาทเลย
8บาทกว่า
8 บาทกว่าค่ะ
8บาท ปัจจุบันนี้เท่าไหร่แล้วครับ
9 บาท
9บาทเมื่อวานขายอยู่9บาท70
9 บาท 70พี่น้องเอ้ยดูสิ ขึ้นตอนที่โอ้โหขอบคุณทั้งสองท่าน
ค่ะ
ที่มาต้องขอบคุณเขาเลยนะ
ค่ะ
มาให้คำปรึกษาได้จังหวะพอดีจาก2 ตันขึ้นมาเป็น4 ตัน8 ตันเดือนถัดมาคราวนี้คาดว่าหลังจากนี้ จะอีกกี่ตัน
หลังจากนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ว่าไม่ต้องพูดละเพราะว่ามัน
ค่ะ
2 4 8เนี่ย
ใช่
ค่ะ
เพราะว่
มันทวีคูณน่ะ
เป็นทวีคูณใช่
าเพิ่มเป็นหญิงเกษตรมาด้วยไงคะ
ค่ะ
อ้าว
อา
เมื่อก่อนใช้ตัวเดียว
เพิ่มหญิงเกษตรมาด้วยแล้วก็
ใช่
เมื่อวานนี้จากการที่ว่า ฉีดทางใบอ่ะก็คือช่วงนี้มันจะเป็นดอกตัวผู้เยอะก็เลยอัดให้มันเป็นกระเทยเลย
หญิงเกษตรมาใช้มันเดือนไหนครับเนี่ย
ใช้
เดือน
เดือนที่แล้วเดี๋ยววันที่15นี้ก็ครบ2เดือนพอดี
เริ่มใช้ครั้งแรกนะ ใช้วิธีแบบไหนครับ
หว่านลงดินห่างจากต้นประมาณ50เซน
50 เซน
ใส่ต้นละ3กิโล
3 กิโลต่อต้นห่างกันเท่าไหร่ครับต่อครั้ง
3เดือนค่ะ
3 เดือนครั้งหญิงเกษตร
ค่ะ
อ๋อนี่ถ้าวันที่15เดือนนี้ก็ครบ2 เดือน
ครบ2 เดือน
2 เดือน
ก็ใส่ไปอีกนะครับอี
ค่ะ รออีกเดือนหนึ่ง
ก15 เดือนหน้า
ค่ะ
ค่ะ
15 เดือนหน้าก็จะครบ3 เดือน
ค่ะ
เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไหมครับหลังจากใช้
คือตอนนี้นะที่ใต้ต้นที่หว่านลงไปจะเห็นพวกไส้เดือนอะไรพวกนี้มันจะปรับสภาพดินให้เห็นได้ชัดเลยค่ะ
พร้อมกับ
จากเมื่อก่อนไม่มี
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีไส้เดือนนะคะคือดินจะเป็นดินลูกรังลูกหินอย่างเงี้ยเยอะ
ค่ะ
ครับพี่เด่นนภาครับผมเนี่ยอดถามไม่ได้ คือกว่าเราจะได้กำไรผลผลิตที่สูงอย่างเนี้ย ในอดีตนะ ต้นทุนต่อปีครับในการใช้ในเรื่องของปุ๋ยเคมีหรือยาฆ่าแมลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการทำปาล์มของเราเนี่ยเราใช้ต้นทุนไปสักเท่าไหร่ครับ
ต้นทุนไปประมาณ300,000 กว่าๆเพราะว่าเรารวมค่าตัดหญ้าอะไรพวกนี้ด้วย
โอ้มีตัดหญ้า
ค่ะ
มีการตัดแต่งกิ่งอะไรด้วย
ใช่
ประมาณ 300,000 กว่าบาทนั่นคือต้นทุนทั้งหมดของเมื่อปีที่ผ่านมาตอนนั้นได้กี่ตันนะครับผลผลิตทั้งปีครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นทั้งปีไม่เกิน20 ตัน
20 ตันนะครับ
ค่ะ
ก็หมายความว่าเราใช้ 300,000 รวมทั้งตัดหญ้าดูแลตัดกิ่งนะครับดูแลทั้งหมด
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้ไม่เกิน30 ตันนะครับ
ค่ะ
หลังจากเริ่มใช้มา คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนกระซานเนี่ยครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ย6 เดือนเนี่ยเราใช้อย่างอื่นร่วมไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่มี
ใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมาทั้ง6 เดือนเลย
ค่ะ
เพิ่งมาใช้หญิงเกษตรเมื่อเดือนครึ่งนี้เอง
เดือนครึ่งเอง
ค่ะ
ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับต้นทุน
ก็ตกประมาณ 80,000 กว่าบาท
80,000 กว่าบาท6 เดือน ถ้ารวมไปทั้งปี8 2 16ก็เป็น
160,000
160,000
160,000
ค่ะ
160,000กับอันนั้น 300,000อุ้ย
ค่ะ
นี่ 80,000 ได้ไปแล้ว20
ค่ะ
20
กว่าตัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันกระโดดก้าวกระโดดอีก8 ตัน8 ตัน8 ตันไปถึงสิ้นปี มันก็เลยเป็น 50-60 ตันสิครับ
ใช่
ค่ะ
โอ้โห
แต่คิดว่ามันไม่น่าอยู่เท่าเดิม8 ตันเพราะว่ามัน ที่โชว์ออกผลงานออกมาแล้วมัน3 รุ่นต่อต้นนี่
อืม
ดังนั้นถ้าเดือนต่อไปคาดการว่า
เท่าที่ดูในรอบนี้นะอยากได้ประมาณ9ไม่เกิน9 ตันครึ่งอ่ะ
ขนาดนี้ครับ 80,000 นี่รวมหมดแล้วยังในที่ผ่านมาค่าตัดหญ้า รวมแล้ว
ยังไม่รวมค่าตัดหญ้าเลย
โอ้งั้นแล้วก็อันนี้ต่างหากแต่เฉพาะ
ค่ะ
เรื่องของสารเพิ่มประสิทธิภาพของเรานี่
80,000 กว่า
เรียบร้อย 80,000 กว่า ถามจริงๆครับตอนแรกอะมั่นใจไหม
คือมั่นใจค่ะแต่ว่า ก็อึกอึกอักอักอยู่ว่า ยี่ห้อไหนดีนะ วัดก็วัด เอาละตรงนี้เลย
เพราะว่ามีคนมาเสนอด้วยนะตอนนั้น
ค่ะ
มีคนเสนอยี่ห้ออื่นด้วย
นะครับพี่เด่นนภาครับหลังจาก6 เดือนที่ผ่านมาณวินาทีนี้ พี่เด่นนภาช่วยบอกพี่น้องผองเพื่อนผู้รักการปลูกปาล์มเขาอยากจะได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นน้ำหนักดีเพื่อที่ว่าจะได้ปลดหนี้ปลดสินและลืมตาอ้าปากกับเขาได้พี่ช่วยบอกด้วยครับ
ใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรค่ะสุดยอดเลยไม่เชื่อมาดู
แค่นี้น่ารักจริงๆ ในฐานะที่ปรึกษา ครับ ซึ่งไปดูแลพี่น้องผู้รักการเกษตรช่วยบอกกับพี่น้องผองเพื่อนของเราด้วยครับ
ก็ตอนแรกที่เข้ามานะคะ ตอนแรกที่เห็นเนี่ยคือใบจะเหลืองมากนะคะ เหลืองแล้วก็ดินนี่จะไม่มีไส้เดือนเลย แล้วก็หญ้าขนาดหญ้าก็ยังต้นจะเหลืองด้วยไม่เขียวอย่างนี้นะคะ แต่พอใช้ไป แล้วผลผลิตมันจะแตกต่างเยอะ แตกต่างเยอะแล้วจะถามเจ๊ดำทุกครั้ง ว่าเป็นยังไงบ้างผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมเพราะเราก็เหมือนกับมีความกังวลด้วยว่าในฐานะที่เรามาแนะนำ
ครับ
อยากให้เขาได้เห็นผลจริงๆและอยากให้เจ๊ดำช่วยบอกต่ออะไรเนี่ยค่ะ
โอ้โห ในส่วนของความชื่นใจของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ประทับใจมากเพราะว่าคือว่าได้แนะนำพี่ดำแล้วก็แกได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและ ช่วยให้เขาได้ลดต้นทุนตรงนี้ แล้วก็ดีใจค่ะที่ว่ามาได้ร่วมใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
แต่มั่นใจนะคะมั่นใจเรื่องคู่หูเนี่ยเต็มร้อยเลยค่ะ
ค่ะมั่นใจ เต็มร้อยเลยค่ะ
โอ้โหครับ ก็ถือว่านั่นคือ ปากคำที่ใช้ความหนักแน่นจากการลงมือทำจริง สังเกตได้จริง เห็นผลจริง ว่านี่คือวิถีของผู้ปลูกปาล์มที่ต้องการต้นทุนที่ลดลงผลผลิตมากขึ้น ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ก็จะไปเยี่ยมไปพบปะ กับนักการเกษตรที่ต้องการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านครับ วันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาท่านไปก่อน โอกาสหน้ามิสเตอร์เกษตรจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์แล้วบอกข่าวดีนี้ทั่วประเทศครับ สวัสดีครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
หญิงเกษตร
ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้